พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่10ตอน แผนการประสบผล เสี่ยสินตรวจสอบการปฏิบัติพระองค์ที่ฮ่องเต้มีต่อ เสี่ยสินตรวจสอบการปฏิบัติพระองค์ที่ฮ่องเต้มีต่อวังตะวันออกอย่างละเอียด นับตั้งแต่จูเกาเช่อขึ้นเป็นไทจือ ถึงแม้หยงเล่อฮ่องเต้ไม่โปรดบุตรคนโตนี้ แต่เมื่อทรงแต่งตั้งเป็นรัชทายาท ยังทรงปลูกฝังอย่างเต็มที่ ระหว่างที่พระองค์ไม่ประทับอยู่ในนครหลวง ก็ให้ไทจือทำหน้าที่เจี้ยนกัว ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในนครหลวง มีหนังสือกราบทูลมากมายที่ส่งผ่านไทจือ ให้ไทจือพิจารณาอนุมัติ เป็นการเพาะสร้างขีดความสามารถในการปกครองประเทศแก่จูเกาเช่อ ส่วนมู่เอินแม้ขึ้นเป็นผู้ดูแลค่ายตงชาง แต่ก่อนหน้านี้เพาะสร้างคนสนิทหลายคน บุตรบุญธรรมนามมู่ซือ ยังอยู่ข้างพระองค์ สามารถให้ข้อมูลว่า หนังสือกราบทูลที่ฮ่องเต้ทรงผ่านไปยังวังตะวันออก ยังอยู่ในสภาพปกติ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอันใด ยังมีไทจืออยู่ที่วังตะวันออก ทุกวันต้องมาเข้าเฝ้าพระบิดา สองพ่อลูกพอพบกันฮ่องเต้จะทรงไต่ถามถึงการศึกษาของไทจือ ไทจือก็ทูลถามหลักการปกครองประเทศจากฮ่องเต้ ประการนี้ก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด เสี่ยสินเสาะอย่างละเอียดไม่ปล่อยปละละเว้นรายละเอียดที่ฮ่องเต้ตอบกับไทจือ ไม่ว่าลักษณะท่าทางตลอดจนกระแสรับสั่ง ข้อมูลที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์เหล่านี้ล้วนถูกส่งมาที่เบื้องหน้ามันเสี่ยสินทำการเปรียบเทียบศึกษาดูข้อมูลเหล่านี้สุดท้ายสั่งคนเผาทำลายข้อมูลทั้งหมดพร้อมทั้งสรุปว่าฝ่าบาทไม่มีพระประสงค์เปลี่ยนตัวรัชทายาทที่ดำริให้จูเกาซุยนำทัพเพียงเพราะระหว่างที่ปราบแคว้นตาต้าจูเกาซุยมีการแสดงออกที่โดดเด่น ระหว่างนั้นสองพ่อลูกสู้รบเคียงคู่ ทำให้ทรงโปรดปรานและให้ท้ายต่อบุตรชายสำหรับกับฮ่องเต้ที่เตรียมตอบสนองความต้องการนำทัพของจูเกาซุย เพียงเป็นการตามใจของผู้เป็นบิดาประการหนึ่ง แต่ในสายตาของเหล่าขุนนางย่อมตีความอีกแบบหนึ่งบวกกับชื่อของฐานที่มั่นเทียนเช่อเว่ยอ่อนไหวเกินไป ครั้งขนนหลี่ซื่อหมินที่สังหารพี่ชายก็เป็นเทียนเช่อซั่งเจี้ยน หมายถึงยอดขุนพลเทียนเช่อ ซึ่งเป็นตำแหน่งรองจากฮ่องเต้กับไทจือเท่านั้น ต้าหมิงไม่มีตำแหน่งเทียนเช่อซั่งเจี้ยน มีเพียงฐานที่มั่นเทียนเช่อเว่ย นับตั้งแต่ฮ่องเต้ประทานฐานที่มั่นเทียนเช่อเว่ยแก่จูเกาซุย เหล่าขุนนางทั้งบุญและบูก็ทำการวิเคราะห์ตั้งแต่แรกหากว่าจูเกาซุยสามารถแย่งชิงอำนาจทางทหาร สร้างผลงานที่อันนำกลับมาเมื่อถึงเวลานั้นจูเกาซุยจะกลายเป็นดาวการเมืองที่เจิดจรัสที่สุดแล้วเมื่อเสี่ยสินแน่ใจว่าฮ่องเต้ไม่ดำริเปลี่ยนตัวรัชทายาทค่อยระบายลมหายใจโล่งอกเตรียมดำเนินการตอบโต้แล้วเสี่ยสินเกลี้ยกล่อมไทจือดำเนินแผนรุกแทนการถอยเนื่องจากไทจือกับเจียจิ้นต่างหวั่นวิตกว่าฝ่าบาทมีพระประสงค์เปลี่ยนตัวรัชทายาทไทจือค่อยยอมรับแผนการของเสี่ยสิน ในการประชุมช่วงเช้ามีเสียงสนับสนุนให้ฮั่นอ๋องนำทัพปราบอันนำเพิ่มขึ้นต่อจากนั้นมีคนเสนอว่าอ๋องกินเมืองสมควรดูแลฐานที่มั่น3แห่งเจ้าฮั่นอ๋องแม้ไม่ได้เดินทางไปกินเมืองแต่ฝ่าบาทเมื่อทรงยกฐานที่มั่นเทียนเช่อเว่ยแก่เจ้าฮั่นอ๋องสมควรยกฐานที่มั่นให้อีก2แห่งยงเล่อฮ่องเต้ตรัสถามความสมัครใจของจูเกาซุยจากนั้นทรงอนุญาตตามที่ทูลขอขึ้นมาเสี่ยสินเห็นว่าการสร้างสภาวะสำเร็จแล้วก็เตรียมเชิดชูจูเกาซุยขึ้นเป็นเจ้าเอี้ยนอ๋องคนที่สองเมื่อสะกิดความระแวดระวังของหยงเล่อฮ่องเต้มิคาดปรากฏยาแรงอีกขนานหนึ่งมาถึงขุนนางผิงจางแขวนตาต้านามทัวฮูไตเดินทางมาถึงนครหลวงแล้วเสี่ยสินเป็นคนรู้จักฉกฉวยโอกาสย่อมไม่ยอมพลาดโอกาสเช่นนี้หากดำเนินการผ่านทางทัวฮูไตย่อมแนบเนียนยิ่งกว่าดังนั้นเสี่ยสินปรับเปลี่ยนแผนการดูว่าหลอกใช้ทัวฮูไตได้หรือไม่ทัวฮูไตถือสารของอาลู่ไถจัดม้าพ่วงพี300ตัวมาเป็นเครื่องราชบรรณาการทั้งถวายตราประทับตำแหน่งที่ราชวงศ์มองโกมอบให้กับอาลู่ไถต่อต้าหมิงถือเป็นการขีดเส้นแบ่งเขตกับราชวงศ์เก่ายอมอ่อนน้อมต่อต้าหมิงอย่างจริงใจหยงเล่อฮ่องเต้ทรงโสมนัสยินดีพระราชทานเหรียญตราชุดภูษาให้ทั้งสองแต่งตั้งเป็นกวงลู่ต้าฟู่ไทซือทัวฮูไตกล่าวขอบพระทัยทั้งถวายรายชื่อหัวหน้าชนเผ่าใหญ่น้อยของแคว้นตาต้ารวม 2,962 คน คนเหล่านี้ล้วนละทิ้งตำแหน่งที่ราชวงศ์มองโกแต่งตั้งให้ ขอฮ่องเต้ต้าหมิงทรงแต่งตั้งตำแหน่งให้ใหม่หยงเล่อฮ่องเต้จึงมอบหมายให้กรมพลเรือนพิจารณา แต่งตั้งเป็นขุนนางตูตู ตูจือหุย จือหุย เฉียนฮู่ ไปฮู่ และเจิ้นฟูหลังจากนั้นให้ทูตตัวแทนเข้าพักยังบ้านรับรองหุยถงกวนทั้งกำชับให้สำนักหงหลู่จัดเลี้ยงต้อนรับซึ่งคำว่าหุยถงกวนเป็นชื่อสถานที่รับรองราชทูตต่างชาติหรือผู้นำชนกลุ่มน้อยสังกัดกรมพิธีการ แต่ว่าการมายังนครหลวงของทัวฮูไต ครั้งนี้มีภารกิจลับย่อมไม่กลับไปในลักษณะนี้ดังนั้นหลังจากเข้าพักก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ว่าต้องการเข้าเฝ้าเจ้าชีวิตอีก แต่มิใช่เข้าเฝ้าที่ท้องพระโรงอย่างเปิดเผยเพราะมีเรื่องสำคัญคิดกราบทูล เจ้าหน้าที่ต้าหมิงจึงรายงานต่อขุนนางซั่งซูกรมพิธีการหลี่เจิ้น หลี่เจิ้นจึงเรียกตัวมันไปสอบถามรายละเอียดดู เรื่องลับที่ทัวฮูไตเอ่ยถึงมีสองประการหนึ่งคือกล่าวหาแคว้นวาลาบอกว่าเมื่อเปิ่นหยาซื่อหลีหลบหนีถึงพื้นที่ของวาลายังพกนำตราประจำตัวของราชวงศ์มองโกติดตัว หลังจากที่เปิ่นหยาซื่อหลีเสียชีวิตตราประจำตัวคงตกอยู่ในมือแคว้นวาลายุยงให้ต้าหมิงทวงถามตราประจำตัวจากแคว้นวาลา หากว่าแคว้นวาลาไม่ยอมมอบให้ ต้าหมิงคิดกรีธาทัพไปปราบปรามแคว้นตาต้าจะส่งกำลังเข้าช่วยเหลือ 2. หากว่าเป็นไปได้ขอรับตัวพี่ใหญ่และน้องสาวคนเล็กของอาลู่ไถ กลับแคว้นตาต้า ครั้งกระโนนตอนที่ราชวงศ์มองโกถอยร่นกลับขึ้นเหนือ ถูกแม่ทัพใหญ่ฉีตาไล่กวดตามหลังปรากฏเชื้อพระวงศ์จำนวนมากถูกจับตัวไว้ในจำนวนนั้นมีพี่ใหญ่กับน้องสาวคนเล็กของอาลู่ไถอยู่ด้วย ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินจงหยวน40 กว่าปีตอนนี้เป็นผู้สูงอายุ 50-60 ปีแล้วหยงเล่อฮ่องเต้พอทรงทราบเพียงรับสั่งว่าพระองค์ไม่ให้ความสำคัญกับตราประทับตัวนั้น ส่วนเรื่องขอรับตัวพี่ใหญ่และน้องสาวคนเล็กของอาลู่ไถกลับไป จะขอรับไว้พิจารณา ซึ่งความจริงหยงเล่อฮ่องเต้พอทรงสดับว่าตราประจำตัวของเปิ่นหยาซื่อหลี่ตกอยู่ในมือแคว้นวาลา ไม่ถึงกับไม่หวั่นไหวพระทัยแต่ตอนนี้พระองค์ไม่ประสงค์เปิดศึกกับแคว้นวาลาจึงทรงแซงเป็นไม่สนพระทัย ทัวฮูไตมาจากทุ่งหญ้ายังไม่อาจมองทะลุซึ้งถึงท่าทีของนักการเมืองชาวฮั่นสร้างความร้อนใจยิ่ง แต่แล้วยามนั้นมียอดคนท่านหนึ่งเสนอตัวมา ยอดคนท่านนี้คือจางซีถง จางซีถงความจริงเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยในสำนักหงหลูตอนนี้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางหยวนไว้หลางกรมพิธีการ วันนี้จึงแวะเวียนมาที่สำนักหงหลู ทั้งไปที่บ้านรับรองหุยกงทวน บังเอิญ พบกับทัวฮูไตจึงทักทายถามไทยอยู่หลายคำวันที่สองทัวฮูไตเกิดความคิดอ่านจัดของขวัญชิ้นหนึ่งเข้าพบกับฮั่นอ๋องจูเกาซุยจูเกาซุยเคยเป็นทัพหน้าของหยงเล่อฮ่องเต้ปราบแคว้นตาต้าชาวตาต้าล้วนเกรงขาม ดังนั้นจางซีถงแพร่งพรายต่อทัวฮูไตว่าเจ้าฮั่นอ๋องมีอิทธิพลต่อฮ่องเต้และราชสำนักอย่างสูงทัวฮูไตก็เชื่อถือโดยสนิทใจ ยงเล่อฮ่องเต้ทรงเปรื่องปราดทั้งบุตรและบู แต่บุตรคนโตและบุตรคนรองเพียงสืบทอดขีดความสามารถของพระองค์ไปหนึ่งส่วนบุตรคนโตมีความสามารถด้านการปกครอง บุตรคนรองเชี่ยวชาญชำนาญศึกแต่ในทางการเมืองกลับเป็นคนปัญญาอ่อน พอฟังว่าทูตแคว้นตาต้าขอเข้าพบ ก็ให้การต้อนรับรับการคุกเข่าจากมันทั้งรับมอบของขวัญสนทนาปราศัยด้วยไมตรีอันดีเฉินอิงแห่งสำนักตูฉาเอี้ยนพอทราบข่าวคิดรุดไปก็ไม่ทันการสร้างความโกรธแค้นจนผมเผ้าหนวดเคราลุกชี้ชันค่ายตงช่างชิงรายงานข่าวถึงยงเล่อฮ่องเต้จี้กังเห็นว่าไม่สามารถปกปิดได้จึงส่งรายงานถึงหน่วยธงเจิ้งซือแต่ว่ารายงานของมันต้องผ่านหน่วยธงเจิ้งซือจากนั้นค่อยส่งถึงห้องทรงพระอักษรจึงชักช้ากว่าค่ายตงช่างช่วงใหญ่เสี่ยสินในตึกฝูกัวกงพอทราบข่าวต้องปรบมือหัวร่อดังๆกล่าวขึ้นว่าการช่วงชิงตำแหน่งผู้นำทัพปราบอันนำมีข้อยุติแล้ว จึงดังคาดหมายจูเกาซวีอยู่ในนครหลวงก่อความวุ่นวายอย่างไรยงเล่อฮ่องเต้ล้วนทนทานได้แต่ว่ามันต้อนรับทูตต่างแคว้น ก็อยู่เหนือขีดความอดทนของเจ้าชีวิตเช่นยงเล่อฮ่องเต้แล้ว การต้อนรับทูตต่างแคว้นถือเป็นอำนาจสูงสุดของผู้เป็นประมุขแม้แต่ไทจือยังไม่กล้าล่วงละเมิดแต่เจ้าฮั่นอ๋องรับแขกต่างแคว้นโดยพลการ จะให้ขุนนางทั้งบุญและบูมองอย่างไร ยังมีแว่นแขวนโดยรอบมีความรู้สึกต่อต้าหมิงอย่างไรยงเล่อฮ่องเต้จัดส่งขุนนางไปยังวังเจ้าฮั่นอ๋องตำหนิจูเกาซุยอย่างรุนแรงพอถึงวันที่สองก็มีราชโองการแต่งตั้งจางฟูเป็นแม่ทัพเจิงหลู่เจียงจวินอีกครั้งกรีธาทัพไปปราบอันนำ เพื่อลดภาระของราชสำนักคราครั้งนี้ยงเล่อฮ่องเต้ทรงดึงกำลังจากเจ๋อเจียงเจียงซีฮกเกี้ยนหูกวางกวางตุ้งกวางสีแห่งละหนึ่งฐานที่มั่น บวกกับกำลังของหนึ่งฐานที่มั่นค่ายนครหลวงรวม 47,000 คนให้จางฝูนำทัพสมทบกับมู่เฉิงซึ่งรับศึกบนพื้นที่เจียวจือ จางฝูพอได้รับแต่งตั้งก็รวบรวมไพร่พลออกเดินทาง ยามนั้นสถานการณ์ในอันนัม ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงแม่ทัพใต้ร่มธงเจียนติ้งนามเฉินจี้ควา อ้างตนเป็นผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์เฉินก่อการยึดครองกำลังของเจียนติ้ง แต่เพื่อปลอบขวัญผู้บังคับบัญชาของเจียนติ้งจึงกราบเจียนติ้งเป็นบิดาบุญธรรมตั้งตนเป็นกษัตริย์แคว้นไตเวียดยกเจียนติ้งให้เป็นไท่ซั่งหวงหรือพระเจ้าหลวงเรียกร้องให้กำลังกลุ่มต่างๆในอันนัมให้เข้าร่วมจางฝูยกกำลังถึงอันนัมยังไม่ทันสมทบกับมู่เฉิงเฉินจี้ควาก็เข็นฆ่ามาถึงจางฝูแต่งตั้งอี้เจินกับฉีเจิ้งออกไปสู้รบโจมตีไพร่พลอันนำแตกพ่าย แต่ฉีเจิ้งถูกหอกซัดของข้าศึกทำลายต้องพลีชีพในสมรภูมิจากนั้นจางฝูหันไปบุกด่านเสียนจือกวนแม่ทัพอันนำหยวนซื่อไห่นำกำลัง 20,000 จัดเรือรบ600กว่าลำมารับศึกจางฝูก็โยกย้ายกำลังทหารแล่นเรือรุกคืบระดมยิงปืนใหญ่ใส่หลังจากต่อสู้ตัดศีรษะข้าศึก 3,000 กว่าหัวยังมีคนจมน้ำตายอีกนับไม่ถ้วนแต่ผู้ถูกจับเป็นมีเพียง200กว่าคนทั้งยึดเรือรบ400กว่าลำการศึกครั้งนี้มีผู้ตายมากกว่าผู้ถูกจับเป็น10กว่าเท่าความดุเดือดของการสู้รบเป็นที่คาดคิดได้จางฝูฉวยโอกาสปราบเขตติ้งโจวเป่ยเจียงเลี่ยงเจียงซินอันเจี้ยนช้างและเจิ้นม่านต่อจากนั้นยกกำลังถึงปากทะเลไท่ผิงรบชนะแม่ทัพอันนำเติ้งจิงอี้เฉินจี้ขวาถูกขู่ขวัญจนระย่นย่อแต่งทูตน้ำต้านจื้อซื่อยกธงขาวมาถึงกองทัพจางฝูยืนยันว่าตนเองเป็นผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์เฉินยินดีละทิ้งฐานันดรกษัตริย์ยอมสิโรราบต่อต้าหมิงขอให้แต่งตั้งเป็นอ๋องกินเมืองจางฝูกลับแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> เราได้รับคำสั่งมาปราบโจรไม่สนใจเรื่องอื่นใดมีคำกล่าวว่าสองประเทศทำสงครามไม่ประหารทูตตัวแทนแต่จางฝูไม่ยึดถืออันนำเป็นประเทศจึงตัดศีรษะต้านจื้อซื่อ สั่งการให้แม่ทัพจูหยงกับไฉฟุนำทัพมาล่วงหน้าไปตนเองโดยสารเรือรบตามหลังแบ่งกำลังเป็นสองสายเข็นฆ่าไปตลอดทางสู้รบครั้งใดล้วนประสบชัยจนได้รับการขนานนามจากชาวอันนัมเป็นเทพสงคราม ทัพอันนัมเห็นไม่อาจต้านทานรับไว้จึงล่าถอยเข้าป่าเขา จัดกำลังกลุ่มย่อยทำการสู้รบแบบจารยุทธ ชาวบ้านที่ครอบครองพื้นที่เปลือกนอกอ่อนน้อมแท้จริงแข็งขืน คอยส่งข่าวต่อทัพอันนำกลายเป็นการสู้รบติดพันพร้อมกับการรุกคืบของจางฝูทัพหมิง ยากหลีกเลี่ยงจากการบาดเจ็บล้มตายถึงแม้สังหารข้าศึก 8,000 ตนเองสูญเสีย 800 ทั้งสิ้นเปลืองเงินทองเสบียงอาหารเห็นการสู้รบประสบชัยแต่ใช่แลกมาซึ่งการปกครองระยะยาวหรือไม่ ต้องดูผลในตอนหลัง แต่ข่าวชัยชนะถูกส่งถึงนครหลวงไม่ขาดสายหยงเล่อฮ่องเต้โสมนัสยินดี ประจวบกับเป็นเทศกาลง่วนเซียวดังนั้นหยงเล่อฮ่องเต้มีพระราชกระแสถึงกรมพิธีการให้หยุดราชการ10 วัน ตั้งแต่ขึ้น11ค่ำเดือนอ้ายเป็นต้นไปเหล่าขุนนางไม่ต้องเข้าเฝ้าอนุญาตให้ทหารและพลเรือนจุดโคมดื่มสุราอย่างเต็มที่ยามนั้นทัวฮูไตยังไม่จากไปเนื่องเพราะภารกิจของมันยังไม่เสร็จสิ้น มันไปยังวังเจ้าฮั่นอ๋องคิดขอความช่วยเหลือจากจูเกาซุยมิคาดครั้งแรกได้รับการต้อนรับครั้งที่สองกลับถูกปิดประตูใส่หน้าสร้างความอัดอั้นตันใจแก่ทัวฮูไตยิ่งเจ้าฮั่นอ๋องพอรับของขวัญก็เปลี่ยนเป็นไม่รู้จักหรือ มันหาทราบไม่ว่าจูเกาซุยพอพบว่าหลงกลก็บังเกิดความขุ่นแค้นแน่นอกหากมิใช่เห็นว่ามันเป็นทูตต่างแคว้น ทั้งไม่กล้าพบปะมันเองคงโถมออกมาทุบตีมันรอบหนึ่งแล้ว ขณะเดียวกันจูเกาซุยก็ทราบว่าเจียจิ้นเคยฟ้องร้องต่อฮ่องเต้ว่ามันกระทำผิดระเบียบแบบแผนจึงลอบคุมแค้นในใจสั่งการให้คนของตนเองทำลายภาพลักษณ์ที่พระบิดามีต่อเจียจิ้นเจียจิ้นแม้มีสติปัญญาหลักแหลมแต่ขาดมนุษยสัมพันธ์ตัวมันยังไม่ล่วงรู้เนื่องเพราะมหาบัณฑิตคณะเน่ยเก๋อล้วนได้เลื่อนเป็นขุนนางชั้นที่สองมีแต่มันย่ำเท้าอยู่กับที่สร้างความคับข้องใจแก่เจียจิ้นยิ่งเจียจิ้นมักใหญ่ไฟสูง ขึ้นเป็นขุนนางโซ่ฟูคณะเน่ยเก๋อ ถือเป็นจุดสูงสุดทางการเมืองตอนนี้ขุนนางที่อยู่ระดับรองลงไปล้วนขึ้นเป็นขุนนางชั้นที่สองคงเหลือแต่มันอยู่คนเดียวถือเป็นสัญญาณว่าฮ่องเต้ไม่พอพระทัยมันหากเป็นคนที่ชาญฉลาดสมควรหลุบหางอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวเสี่ยสินเคยเล่นลวดลายเช่นนี้จี้กังก็เคยเล่นมาแม้แต่จูเกาซุยยังเคยเล่นมาเมื่ออยู่ในแวดวงราชการ ผู้ที่รู้จักสะกดอดกลั้น จึงเป็นผู้ที่มีพลังชีวิตกล้าแข็งที่สุดแต่ว่าเจียจิ้นหาเป็นเช่นนี้ไม่มันไม่อาจทนทานรับความผิดหวัง ต้องระบายอารมณ์ออกมา มันไม่เพียงกล่าวประชดแดกดันต่อผู้ร่วมงาน และขันทีน้อยที่อยู่รับใช้ ทั้งยังละทิ้งการงานโดยไม่สนใจ ซึ่งความจริงนับแต่โบราณกาลจวบปัจจุบัน การแสดงออกเช่นนี้สามารถพบเห็นจากขุนนางมากมาย มีหนำซ้ำวิธีเช่นนี้ไม่อาจบอกว่าผิดพลาด เนื่องเพราะในประวัติศาสตร์ เคยมีขุนนางที่ทรงอำนาจบางคนที่ขัดแย้งกับฮ่องเต้จนพระองค์มิอาจไม่อ่อนข้อให้ แต่ว่าท่านต้องดูว่าเฒ่าแก่ของท่านเป็นใคร เฒ่าแก่ใหญ่เช่นยงเล่อฮ่องเต้ เต็มไปด้วยความคิดต่อสู้ เจียจิ้นพอระบายอารมณ์ออกมา ผลสุดท้ายรังแต่เป็นเหตุให้ยงเล่อฮ่องเต้ทรงรังเกียจเดียดฉันมันกว่าเดิม เจียจิ้นคิดแสดงความคับแค้นในใจออกมา สุดท้ายแทนที่จะดีกลับกลายเป็นร้าย ยามนี้คิดกอบกู้แก้ไขก็สายเกินไป ทั้งไม่อาจระบายความคับข้องใจต่อผู้คนได้ จูเกาเช่อกับเสี่ยสินต่างทราบระแคะระคาย เนื่องเพราะคนของเจ้าฮั่นอ๋องมักกล่าวให้ร้ายเจียจิ้นต่อฮ่องเต้ จนล่วงรู้ถึงหูคนทั้งสอง ทั้งสองเคยกระตุ้นเตือนเจียจิ้น แต่เวลานั้นเจียจิ้นไม่รับฟังเข้าหู ตอนนี้เจียจิ้นไม่เป็นที่โปรดปรานอีก เสี่ยสินกลับไม่ทันสังเกต เนื่องเพราะมันมุ่งความสนใจไปที่ทูตตัวแทนของแคว้นวาลา แคว้นตาต้าวางตัวไส้ศึกอยู่ในแคว้นวาลา แคว้นวาลาก็วางไส้ศึกอยู่ในแคว้นตาต้าเช่นกัน เรื่องที่อาลู่ไถส่งทูตมายังต้าหมิง ให้ร้ายต่อแคว้นวาลา ก็ถูกแคว้นวาลาล่วงรู้โดยเร็ว ดังนั้นแคว้นวาลาแต่งทูตนามตาไฮเออ มายังนครหลวง ถวายเครื่องราชบรรณาการต่อฮ่องเต้ต้าหมิง แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงคือยุแย่ความสัมพันธ์ของราชสำนักหมิงกับแคว้นตาต้าหยงเล่อฮ่องเต้ทรงทราบเจตนาของแคว้นตาต้าแต่แรก ย่อมทรงล่วงรู้ความคิดของแคว้นวาลาเช่นกัน แต่ว่ามุมมองที่มีต่อมองโกทางเหนือก็คือแบ่งแยกจะปกครองโดยง่าย รวมตัวยากจะจัดการได้ ดังนั้นนโยบายของพระองค์คือปลอบขวัญผู้อ่อนแอ จัดการคนเข้มแข็ง ต้อนรับผู้มาอ่อนน้อม ปลิดปลงคนที่ขัดคำสั่ง ทรงยินดีที่แคว้นตาต้ากับวาลาฟ้องร้องกันเอง ขยายความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายให้ทางกว้างออกไป สุดท้ายแคว้นตาต้าทิ้งไพ่ตายออกมาว่าแคว้นวาลาลอบสถาปนาท่านคานเป็นการลับ แคว้นตาต้าความจริงไม่คิดใช้อาวุธลับนี้ออกมาโดยเร็ว แต่พวกมันแต่งทูตมายังต้าหมิงไม่เกิดผลตามที่คาดหวังไว้ ถึงแม้ฮ่องเต้ต้าหมิงปล่อยตัวพี่ใหญ่และน้องสาวคนเล็กของอาลู่ไถจัดคนส่งพวกมันกลับมาตุภูมิ แต่ไม่ได้หลงกลโดยเปิดฉากโจมตีแคว้นวาลาทูตของทั้งสองแคว้นยังปะทะคารมกันในนครหลวงแคว้นวาลาบนทุ่งหญ้าก็เปิดฉากยั่วยุแคว้นตาตาจนอาลู่ไถไม่อาจทนทานต่อไป ขณะเดียวกันเหตุการณ์สู้รบที่อันนำค่อยเด่นชัดจางฝูบุกตีอันนำด้วยอานุภาพปานผ่ากระบอกไม้ไผ่ กลับจับเป็นไท่ซั่งหวงแห่งประเทศไตเวียดเจี้ยนติ้งได้แท้จริงแล้วนี่เป็นแผนยืมดาบฆ่าคนของกษัตริย์ไตเวียดเฉินจี้ขัวถึงแม้ว่าพระองค์กราบเจียนติ้งเป็นบิดาบุญธรรมทั้งผนวกไพร่พลของเจียนติ้งเข้ามา แต่หากปล่อยไท่ซั่งหวงองค์นี้ไว้จะอย่างไรส่งผลคุกคามไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าเจียนติ้งจะคืนสู่อำนาจเมื่อใดดังนั้นขณะที่เฉินจี้ขวถอยร่นเข้าพงไพรจงใจใช้วิธีการทำให้เจียนติ้งล่าถอยไม่ทันท่วงทีถูกจางฟูจับตัวได้เฉินจี้ขวพอหลบหนีเข้าภูเขาก็อ้างว่าตนเองถูกเจียนติ้งบีบบังคับให้เป็นกษัตริย์จากนั้นยกเลิกพระสามัญญานามตนเองยอมลดตัวเป็นอ๋องเมื่อเป็นเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายก็มีช่องทางเจรจากัน จางฝูก็พบว่าการศึกขั้นต่อไปยิ่งมายิ่งยากลำบาก เฉินจี้ขวเอาแต่เล่นซ่อนหากับมัน หากนานไปสุดที่ราชสำนักจะแบกรับได้ จึงยอมรับการเจรจาสงบศึกของเฉินจี้ขวคุมตัวเจียนติ้งกลับนครหลวง ประเทศอันนำคืนสู่ความสงบชั่วคราวแคว้นตาต้ากลับเผชิญการรุกรานจากแคว้นวาลาอาลู่ไถประเมินว่าตอนนี้ต้าหมิงมีความสามารถจัดการกับแคว้นวาลา จึงส่งคนมายังนครหลวงบอกให้ทัวฮูไตปล่อยอาวุธลับของพวกมันออกมา นั่นคือแคว้นวาลาลอบสถาปนาทัวปู้หัวขึ้นเป็นข่านมองโก ผู้นำแคว้นวาลาแม้เปลือกนอกคล้อยตามแท้จริงแข็งขืน ถึงอย่างไรเป็นขุนนางต้าหมิงแต่ผู้นำทั้งสามเมื่อสถาปนาท่านข่านขึ้นมาความหมายก็ผิดแผกแตกต่าง หากพิสูจน์ว่าเป็นความจริงแสดงว่าคิดกบฏต้าหมิงต้องมีปฏิกิริยาที่เหมาะสมออกมา ที่สร้างความกระตือรือร้นสนใจแก่เสี่ยสินยิ่งกว่าก็คือทัวปู้หัวผู้นี้เป็นใครกันแน่ เนื่องเพราะเสี่ยสินให้ความสนใจกับเรื่องนี้จึงละเลยเรื่องที่เจียจิ้นไม่เป็นที่โปรดปรานไป